สวัสดีครับ เรากลับมาอีกครั้งกับ Tutorial ใน Adobe Illustrator นะครับสำหรับวันนี้จะเป็น Tutorial วิธีการทำภาพให้สว่างขึ้นโดยใช้ Effect Screen นะครับ โดยปกติแล้วใน Illustrator เนี่ย เราไม่สามารถปรับพวกเอฟเฟกเกี่ยวกับภาพได้เหมือนกับใน Photoshop นะ เพราะฉะนั้นวิธีการปรับภาพปรับอะไรต่างๆเนี่ย ก็จะเข้าไปทำ Photoshop และโยนไฟล์กลับมาที่ Illustrator อีกครั้งหนึ่งนะครับ แต่ว่าวิธีนี้ก็เป็นวิธีเรียกว่าเป็นวิธีtricky หรือว่าวิธีลักไก่ง่ายๆนะครับ ถ้าเราไม่ต้องการความซับซ้อนในการข้ามโปรแกรมไปมานะครับสำหรับเทคนิคนี้ง่ายมากเลยครับ วิธีการก็คือเราเลือกรูปของเรานะครับที่อยู่ในโปรแกรมกด Ctrl C 1 ครั้งนะครับ ถ้าเป็นใน Mac ก็จะเป็น Command C นะ แล้วก็วางรูปนี้ขึ้นข้างบนนะครับ โดยใช้ Ctrl กับ F นะครับ หรือว่าถ้าเป็นใน Mac ก็จะเป็น Command F ทีนี้เราก็จะไม่เห็นนะครับ เพราะว่ามันซ้อนกันอยู่ 2 ชั้น ดูจาก layer ก็ได้อ่ะโอเค แล้วเราก็เลือกที่ layer ข้างบนนะครับ ทีนี้เรามาที่ opacity นะครับ วิธีการใส่เอฟเฟกใน Illustrator เนี่ย ก็จะอยู่ใน blending mode ตัวนี้ปั๊บ เรามาที่ screen เราก็จะได้ภาพที่สว่างมากขึ้นนะครับ เหมือนกับเราปรับ brightness ใน Photoshop เลย แต่ว่าถ้ามันสว่างมากไปเราสามารถลด opacity ได้ ประมาณนี้ ทีนี้วิธีการใช้งานให้ง่ายก็คือเราต้องกรุ๊ป2ภาพนี้ไว้ เวลาที่เลื่อนไปไหนมาไหนอ่ะ มันจะได้ไปด้วยกันนะครับ ถ้าสมมุติว่าเราไม่กรุ๊ปไว้ เราลองเลื่อน โอ้ยหนักเครื่องแป๊บนึงนะครับ ungroup นะ ถ้าสมมุติว่าเราไม่ได้กรุ๊ปไว้นะครับเวลาที่เราลากเนี่ย ก็จะซ้อนกัน หรือใครอยากได้เทคนิควิธีการทำภาพให้มันซ้อนกันดูเร็วๆ ดูเบลอๆเนี่ย ก็ใช้เทคนิคนี้แหละ ใช้ได้เหมือนกันนะครับ ก็สำหรับ tutorial สั้นๆในวันนี้ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งนะครับ ก็เป็นกำลังใจให้กับทีมผู้จัดทำครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ